สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงบ่าย ที่ FC เห็นอยู่ในคลิปนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะครับและก็เหรียญ5 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10นะครับส่วนเหรียญ5 บาทนี้เป็นของรัชกาลที่ 9 นะครับ วันนี้นะครับก็จะนำเหรียญนะครับนี้มาให้ FC ได้ดูได้ชมนะครับพร้อมกันนะครับ FC ครับก็เนื่องจากนะครับเหรียญนะครับที่ผมจะนำมานะครับ FC เป็นเหรียญที่มีลักษณะที่ผมเคยทำคลิปนะครับให้กับ FC นะครับไปนานแล้วแต่สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่นะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับ FC ครับ FC ครับเหรียญที่จะนำมาให้ FC ดูนะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับที่มีขอบเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ FC เห็นอะไรไหมครับ ขอบนะครับเนี่ยสังเกตตรงขอบครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ ขอบเป็นแบบนี้เลยครับ เรียบนะครับไม่มีรอยหยักหรือว่ารอยขีดอะไรเลยครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหน้าครับพระบรมรูปรัชกาลที่ 10นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ เป็นตาพระปรมาภิไธยนะครับ FC ครับ มี FC ของผมนะครับถามมาหลายท่านเหมือนกันว่านะครับถ้าขอบเป็นลักษณะนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทหรือ5 บาทก็ตามนะครับ ทางช่องรับซื้อใหม่นะครับ FC ต้องขอเรียน FC นะครับก่อนว่านะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ FC ครับ นักสะสมนะครับหรือคนที่เล่นเหรียญนะครับหรือวงการนะครับจะตีเป็นเหรียญชำรุดครับเหรียญชำรุดก็มีหลายแบบหลายแนวนะครับ FC นะครับบ้างก็นะครับมี การขูดขีดนะครับที่รอยหรือว่าที่เป็นรอยขูดขีดที่ด้านหลังนะครับหรือด้านหน้าครับผมคือจะทำให้นะครับ ตาพระบรมพิไทยนะครับคือเหมือนมีอะไรนะครับมาโดนกระทำนะครับผมเหมือนเหรียญนะครับโดนกระทำอะไรกับวัตถุอะไรสักอย่างนะครับผมทำให้นะครับ ทำให้รอยบนเหรียญเนี่ยนะครับผมนะครับ ถูกลบหายไปนะครับ FC นะครับถ้าเป็นแบบนี้ครับผมถ้าเป็นแบบนี้นะครับวงการนะครับจะตีเป็นเหรียญชำรุดนะครับ FC ถ้าเป็นเหรียญนี้ครับถ้าเป็นเหรียญนี้ครับผม FC พอดีผมเผอิญเจอนะครับ ในตู้ครับผมในลิ้นชักก็เลยเอามาให้ FC ดูนะครับและก็ทำคลิปพอดีมี FC ของผมถามมาพอดีนะครับวันนี้ ก็เป็น เหมือนกับเหรียญนี้ครับผม FC ไปติดที่เครื่องโลหะอะไรสักอย่างนะครับก็เลยมีการ นะครับทำให้ขอบหรือว่ารอยตรงนี้หายไปนะครับ FC ซึ่งนะครับเมื่อกับเทียบกับเหรียญกับปกตินะครับ FC ครับผมนะครับเหรียญปกติจะมีแบบนี้ครับผม FC ครับจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยนะครับ จะมีรอยหยักนะครับเป็นขีดๆนะครับผม FC นี่คือเหรียญปกตินะครับที่มีสภาพสมบูรณ์ครับผม FC จะเป็นแบบนี้ครับ เหรียญปกติที่มีสภาพสมบูรณ์จะเป็นแบบนี้ครับแต่เหรียญนี้ครับเนี่ย เนี่ย FC เทียบกันดูก็ได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ FC เห็นความแตกต่างไหมครับ นี่ครับผม นี่เลยครับ เนี่ยครับ ครับ บางท่านเรียกขอบมนครับ FC บางท่านเรียกขอบมนนะครับ ก็เอามาให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับ FC ก็ถ้า FC มีแบบนี้ก็คือยังไม่ต้องส่งมานะครับ FC ครับผม ครับผม FC ครับ ถ้า FC มีแบบนี้นะครับ ก็ขอเรียนว่านะครับ ยังไม่ต้องส่งมานะครับ เนื่องจากยังไม่มีราคานะครับผม FC ช่องบรบือแลกเหรียญยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ FC ครับ เพราะว่าเหรียญนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือนะครับ เป็นเหรียญที่ชำรุดนั่นเองครับ FC ครับผม เข้าใจตรงกันนะครับ FC ครับผม FC ครับ ส่วนเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ เหรียญนี้นะครับ FC นะครับ เป็นเหรียญที่สภาพสึกมากครับ FC สึกมากครับผม FC ครับ FC ดูสิครับ แทบจะไม่เห็นรอยแล้วครับเนี่ย ที่ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเนี่ย อันนี้ด้านหน้าแทบจะไม่เห็นรอยแล้วครับเนี่ย สึกมากครับ ผ่านการใช้งานมานะครับ เยอะนะครับ FC จากรูปนะครับ จากรูปเหรียญนี่เยอะครับ ก็เป็นเหรียญนะครับที่สึกนะครับทั่วไปครับผม FC เหรียญชำรุดเหรียญอะไรนะครับผม ยังไม่มีราคานะครับผม FC ก็นี่แหละครับ ก็คือเหรียญพวกนี้ครับผมก็มี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ส่งรูปมาให้ผมนะครับ ดูนะครับ ก็ถามว่ามีราคาไหมก็ขอยืนยันว่ายังนะครับ FC ครับยังไม่มีราคานะครับ FC ครับ ก็เหรียญที่มีราคานะครับ ก็จะประมาณว่านะครับเนี่ยจับใส่มือนะครับ แล้วก็หมุนพระเศียรของพระเจ้าอยู่หัวต้องหันขึ้นด้านบนครับแบบนี้ครับเนี่ยเรียกว่าพระเศียรตรงถึงจะมีราคาครับ พระเศียรเอียงก็มีราคา พระเศียรขวางก็มีราคาครับ แต่ถ้าเอียงแบบนี้ครับน้อยๆยังไม่มีราคานะครับ ขอเป็นตรงนะครับ FC ตรงขวางแล้วก็เอียงมากๆครับผม FC ครับ ก็นะครับ วันนี้ก็หวังว่า FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะเรียนรู้และก็เข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่ผมนะครับ อธิบายให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครนะครับเข้ามาแล้วติดตามแล้วชอบนะครับ ก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญมาเหรียญนะครับ อยากที่จะส่งมาขายนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ที่ ID 0642251499 ได้เลยครับ ช่องบรบือรักเหรียญทางเลือกของทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา FC ไปก่อน สวัสดีครับ